สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพทุกท่านครับ ผมมี topic ที่มีความน่าสนใจ อีก topic หนึ่งจะ มานำเสนอท่านสมาชิก ทุกท่านครับ ในกราฟนะครับ ทางเทคนิคเนี่ยนะฮะจะมีอยู่ค่าค่าหนึ่งที่ บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงนะฮะ ผมใช้ค่านี้ อยู่บางครั้งเหมือนกันนะครับเวลาซื้อขายนะครับเขาเรียกว่าค่า RSI นะฮะ ค่า RSI นะครับ RSI เนี่ยถ้าแปล ตามตัวก็คือ Relative Strength Index นะฮะ Index ก็คือเป็นดัชนีนะครับนะ Strength ก็คือความแข็งแรงนะครับนะเป็นการ เป็นค่า indicator ตัวหนึ่งเหมือนกันที่บ่งบอกความความแข็งแรงของ ดัชนีตัวนั้นนะครับนั่นก็คือ RSI เนี่ยเรามาใช้ในการประกอบนะครับในการตัดสินใจการซื้อการขายนะครับแต่เท่าที่ดูหลายๆ ครั้งก็บางครั้งเราอาจจะใช้ RSI อาจจะไม่ค่อยถูกนะ ผมก็เลยทำคลิป ขึ้นมาสั้นๆ เพื่อที่จะ ให้ท่านสมาชิกได้ ใช้ค่า RSI ได้ อย่างถูกต้องนะครับนะ RSI นี่นะครับ ง่ายๆก็คือว่าค่าของมันนี่นะครับ มีตั้งแต่ศูนย์นะครับนะถึงหนึ่งร้อยนะครับเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ค่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับนะแล้วก็ จุด ที่เราใช้กันเนี่ยนะเราจะใช้ตัวเลขเจ็ดสิบ สามสิบ นะเจ็ดสิบ สามสิบจำอย่างนี้ก่อนครับ เจ็ดสิบคืออะไรสามสิบคืออะไรเนี่ยเดี๋ยว สไลด์ถัดไปเนี่ยนะท่าน ที่เคารพจะได้เห็นว่ามันใช้ทำอะไรฮะค่า RSI เจ็ดสิบ สามสิบ ตรงนี้นะครับ ค่า RSI ที่มากกว่า เจ็ดสิบ นี้นะครับนะเขาเรียกตำแหน่งนี้ว่า overbought นะก็คือ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือจุดที่มีการซื้อมากเกินไปนะครับเห็นไหมครับ นะ overbought นะครับนี่คือ overbought นะครับเห็นไหมครับนั้น เส้นด้านบนนี้ก็คือ เป็นเส้นเจ็ดสิบนะครับเป็นเส้นเจ็ดสิบคือเราแบ่ง เจ็ดสิบเนี้ยนะเพื่อที่จะบอกว่า RSI ที่มากกว่าเจ็ดสิบเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่มีการซื้อมากเกินไปนะครับนะจำความหมายอย่างนี้ก่อนครับ ส่วน RSI ที่น้อยกว่า สามสิบ เนี่ยเขาเรียกว่าจุด oversold นะ oversold ถ้าแปลเป็นไทยก็คือจุดที่มีการขายมากเกินไปเห็นไหมครับ นะลูกศรสีแดงนี่ก็คือจุดที่แสดงว่ามันมี oversold นะครับนะเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ เอาละทีนี้ RSI เราใช้ทำอะไรบ้างนะครับค่า เจ็ดสิบ สามสิบ ตรงนี้มันมี ผลยังไงนะครับ RSI เนี่ยนะฮะเราเอามาใช้ในการดูจุดซื้อ จุดขายได้นะครับผมจะมาที่จุดซื้อก่อนนะครับสมมุติว่า ราคาหุ้นมันตกลงมาเรื่อยๆแบบนี้ครับนะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะไปซื้อตรงไหนนะฮะบางท่านก็มาซื้อตรงนี้บางท่านก็มาซื้อตรงนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยค่า RSI จะเป็นจุดที่สามารถบอกเราได้ว่านะครับ จุดนั้นคือจุดที่เป็นจุดซื้อได้นะฮะ จุดซื้อเนี่ยเราจะซื้อที่ไหนครับเราจะซื้อที่จุด oversold นะฮะก็คือจุดที่ RSI มันน้อยกว่า สามสิบ ลงมานี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือจุดซื้อนะฮะพอซื้อจุดนี้เสร็จเป็นไงครับ ราคาหุ้นก็ค่อยๆขึ้นไปนะค่อยๆขึ้นไปนะจนถึงจุด overbought นะจุดนี้คือจุด oversold นะฮะฉะนั้นถ้าแรงขายมันมากๆมากๆเข้าเนี่ยนะครับจุดที่เราจะซื้อก็คือจุดนี้ครับก็คือจุด oversold นั้นเราสามารถดูจุดซื้อได้นะครับจาก ค่า RSI นะครับ นี่ครับนะที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ครับถ้า RSI มันมากกว่า เจ็ดสิบ เมื่อไหร่เนี่ยจุดนี้คือจุด overbought นะจุด overbought ใช้ทำอะไรครับใช้ขายฮะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้าราคาหุ้นมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ RSI มันเลย เจ็ดสิบ ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราเตรียมขายหุ้นได้เลยนะฮะฉะนั้นเมื่อขายเสร็จสักพักหนึ่งเนี่ยครับราคาหุ้นก็จะ ปรับตัวลงนะครับปรับตัวลงมาไหนครับปรับตัวลงมาเรื่อยๆจนถึงจุด oversold จุดนี้คือจุดที่เราซื้อนะครับแล้วก็ ถือหุ้นไปสักพักหนึ่งให้มันขึ้นไปแล้วเราก็ขายอีกรอบหนึ่งอันนี้คือดูจุดซื้อจุดขายนะฮะอ่าอย่างคร่าวๆแต่ไงแต่ไงก็ตามนะครับจุดซื้อจุดขายเนี่ยนะฮะ เราต้องใช้ประกอบ กับ indicator ตัวอื่นร่วมด้วยนะครับ เอามาประกอบกับเส้นค่าเฉลี่ยได้นะครับเอามาประกอบกับลักษณะของแท่งเทียนได้ก็จะทำให้เราสามารถดูจุดซื้อจุดขายได้อย่างคร่าวๆนะครับ เอาละต่อไปเนี่ย RSI สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ RSI เนี่ยนะครับเราจะใช้ในการดู จุดที่มันทะลุแนวต้านนะหรือว่าจุดที่มันหลุดแนวรับนะจากกราฟที่เป็นไซด์เวย์ นะความหมายคือยังไงครับความหมายก็คือว่า เมื่อหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับมันไม่มีแนวโน้มนะคำว่าไม่มีแนวโน้มก็คือมันเป็นลักษณะของการไซด์เวย์แต่นะครับ RSI สามารถทำนายได้ว่า มันจะกลับเป็นขาขึ้นหรือขาลงนะอย่างเช่น หุ้นตัวนี้นะฮะมาทำไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ครับนะฮะขึ้นขึ้นลงลงอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับพอถึงจุดหนึ่งเป็นไงครับ แท่งเทียนมันหลุดแนวรับด้านล่างนี้ลงมาเห็นไหมครับลูกศรชี้ตรงนี้คือหลุดแนวรับด้านล่างมาพอหลุดแนวรับด้านล่างมาหุ้นก็ตกลงมาอย่างรุนแรงนะครับจนถึงตรงนี้เลยนะครับถ้าเรามาเทียบกับ RSI เป็นไงครับอันนี้ฮะ RSI มันเป็นลักษณะของ sideway เช่นเดียวกันคือลักษณะของ sideway ของ RSI คือเป็นแบบนี้ครับนะ เป็นลักษณะนี้ก็คือมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันแต่นะครับเห็นไหมครับจุดนี้ครับนะจุดนี้ก็คือลูกศรสีแดงชี้เนี่ย RSI มันหลุดจากกรอบแนวรับด้านล่างที่ขีดเส้นสีแดงไว้ พอหลุดด้านล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยราคาหุ้นตรงนี้ก็ตกลงมาอย่างรวดเร็วเป็นจุดเดียวกันเลยเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านสมาชิกเห็นว่า RSI มันหลุดแนวรับลักษณะนี้ครับมันหลุดลงมาด้านล่างอย่างเงี้ยให้รีบขายหุ้นทิ้งทันทีนะครับเพราะว่าราคาหุ้นก็จะตกลงมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือการดูนะครับการหลุดแนวรับจากกราฟ sideway นะครับมาดูอีกแบบหนึ่งครับ มันหลุดแนวรับ ใช้ในการดู การทะลุแนวต้านนะครับเช่น หุ้นตัวนี้มันมา sideway อยู่ในตำแหน่งนี้ครับนะฮะขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะมันจะมีกรอบแนวต้านอยู่ตรงนี้ครับนะพอแท่งเทียนแท่งนี้นะครับมันหลุดผ่านทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ก็เป็นไงครับขึ้นมาอย่างรวดเร็วรุนแรงถึงนี่เลยครับนะ ถ้าเรามาเทียบกับ RSI นะครับ RSI ตำแหน่งนี้นะครับมันมีลักษณะของการขึ้นมาแบบ sideway นะขึ้นมาแบบ sideway แต่นะครับจุดนี้ฮะลูกศรสีแดงตรงชี้ตรงนี้ครับ RSI มันทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเป็นจุดเดียวกันกับที่แท่งเทียนนะครับหลุดแนวต้านด้านบนขึ้นไปนะครับทำให้เราสามารถที่จะดูว่าเราสามารถที่จะซื้อนะในลักษณะที่หุ้นมันขึ้นได้นะครับนะ เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้ครับนะผมกลับไปเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมครับถ้ามันหลุดแนวรับด้านล่างอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับร่วมกับเส้น RSI มันหลุดมาด้านล่างตรงนี้ให้เรารีบขายหุ้นทิ้งทันทีนะตรงกันข้ามครับถ้ามัน ผ่านแนวต้านด้านบนตรงนี้ร่วมกับ RSI นะครับ ทะลุแนวต้านนะจากลักษณะที่มันเป็น sideway มันหลุดขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับเราก็เป็นลักษณะของการซื้อ follow buy นะครับอันนี้คือการดู จุดที่เราจะซื้อหรือจุดที่เราจะขายได้นะครับจากกราฟนะที่มันเป็นลักษณะของ sideway มาก่อนนะครับเขาเรียกว่าเป็นการ break นะแนวรับหรือการ break แนวต้านนะครับโดยการดูจากการทะลุเส้น ของ RSI นะครับ อีกสองเรื่องของ RSI ที่สามารถบอกได้นะครับก็คือการดู การเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนะและนะครับเทียบกับการเคลื่อนไหวของ RSI นะครับมันจะมีคำอยู่สองคำครับท่านสมาชิกครับคำแรกก็เรียกว่าเป็น bullish นะฮะ divergence นะฮะ bullish เนี่ย bull bull นี่ก็คือกระทิงนะฮะนะ divergence ก็คือตรงกันข้ามนะพูดง่ายๆก็คือว่า ราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันมีการดีดตัวขึ้นไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็คือเป็นลักษณะของ กระทิงก็คือตลาดกระทิงที่ราคาหุ้นมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่มันเป็น divergence แปลว่าอะไรฮะ RSI มันเป็น divergence ก็คืออย่างนี้ครับมันทำจุดต่ำสุดลงเรื่อยๆนะเห็นไหมฮะตรงมาตรงนี้มันคือจุดที่มี overbought นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะ ยอดยอดของ RSI มันเริ่มต่ำลงเรื่อยๆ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 จนถึงเป็นไงครับจุดนี้มีการลดลงของราคาหุ้นอย่าง รวดเร็วแล้วก็กลายเป็นขาลงนะครับ เส้นตรงนี้เป็นขาขึ้นเห็นไหมครับลักษณะของแท่งเทียนเป็นขาขึ้นแต่เป็นไงครับ RSI กลับเป็นลักษณะที่เป็นลงนะการที่ เคลื่อนไหวไม่สัมพันธ์กับราคาของ RSI นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น bullish divergence นะครับเข้าใจนะครับ อีกคำหนึ่งก็คือว่า เขาเรียกว่าเป็น bearish นะ convergence นะ convergence ก็คือเป็นลักษณะของ ลักษณะของ bearish ก็คือหมีนะฮะมันเป็นการบ่งบอกว่า เป็นการลักษณะที่ว่าหุ้นมันจะเปลี่ยนนะฮะเป็นขาขึ้นนะครับจากตลาดหมีนะฮะคำคำก็แปลเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับอ่าอย่างหุ้นตัวนี้นะครับมันมีลักษณะที่เป็นขาลงมาอย่างต่อเนื่องก็คืออ่าราคาหุ้นมันลดลงมาเรื่อยๆแต่ในขณะที่ RSI เนี่ยนะครับมันยกโลขึ้นเรื่อยๆยกโลขึ้นเรื่อยๆกราฟตรงนี้เป็นลงแต่ RSI ยกโลขึ้นเรื่อยๆเป็นขึ้นนะครับหลังจากนั้นเป็นไงครับมันเกิดการ break นะ break แนวต้านขึ้นไปกลายเป็น หุ้นในขาขึ้นอันนี้เขาเรียกว่าเป็น bearish convergence นะครับนะนั้นคำสองคำนี้นะฮะ ให้เราจำความหมายว่าอย่างนี้ครับ bull นี่ก็คือ กระทิงนะก็คือตลาดขาขึ้นการเกิด divergence ในตลาดขาขึ้นเนี่ยนะครับ RSI มันจะปรับตัวลงเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยสัญญาณอย่างนี้ครับเป็นสัญญาณให้เราขาย พอเข้าใจนะครับแต่ในขณะที่ bearish convergence เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นในกราฟที่เป็นขาลงนะครับในขณะที่ RSI มันขึ้นนะครับมันยกโลขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือสัญญาณการซื้อนะฮะสัญญาณการซื้อนะครับอันนี้ก็คือการใช้ประโยชน์ง่ายๆจาก RSI นะครับนะคลิปสั้นๆนี้น่าจะได้ประโยชน์มากเลยครับเพราะว่า นักลงทุนหลายท่านเนี่ยก็ใช้ RSI ไม่ถูกแต่ยังไงก็ตามผม บอกคำเตือนไว้อย่างนี้ครับการใช้ RSI เนี่ยอย่าใช้เดี่ยวๆนะครับให้เราไปใช้ ร่วมกับ กราฟแท่งเทียนนะครับดูลักษณะของแท่งเทียนด้วยนะครับ ร่วมกับ indicator ตัวอื่นอย่างเช่นดู volume นะครับดูลักษณะของเส้นค่าเฉลี่ยร่วมด้วยนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ ท่านที่เคารพเนี่ยเห็น แนวโน้มนะครับเห็นลักษณะของภาพนะครับทำให้เราสามารถเข้าใจการใช้งาน RSI ได้อย่างถูกต้องนะครับนะฮะนะคลิปสั้นๆครับท่านสมาชิกครับก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ ส่งต่อไปให้คนที่ท่านรักนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในการลงทุนต่อไปครับนะฮะ ผมก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ